เลือกซื้อแอร์ที่มีระบบฟอกอากาศกับเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศมาติดไว้ในห้อง แบบไหนดีกว่ากัน วันนี้ผมมีคำตอบมาให้ครับ ก็เนื่องด้วยนะครับตอนนี้ผมคิดว่ามลพิษในอากาศ แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ ผมว่ามันมีมากครับพอมีมากเนี่ยตอนนี้เฮ้ยแอร์ระบบฟอกอากาศอ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้ห้องคุณเนี่ยมีอากาศดีมีอากาศ fresh ทำให้ระบบหายใจของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นมากกว่าเก่านะครับเรื่องภูมิแพ้เรื่องอะไรต่างๆ ที่มันมากับเครื่องปรับอากาศนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมเลยช่วยเลือกซื้อนะครับว่าแอร์เนี่ยคุณมีเครื่องระบบฟอกหรือซื้อเครื่องฟอกแยกดีกว่ากัน ผมเลยไปหาคำตอบมาให้ท่านผู้ชมครับ ก็เริ่มจากแอร์ก่อนแล้วกันนะครับ โดยปกติแอร์เนี่ยมันมีหลายคลาสหลายแบบหลายสไตล์มากเลยนะครับ เลือกแอร์ที่มีระบบฟอกทั้งทีเนี่ย เราอย่าเลือกที่แบบมีแผ่นฟอก นะครับ แผ่นฟอกอากาศก็คือเป็นแผ่นสีสี ที่มีขายกันตามทั่วไปนั่นนะแล้วก็บอกว่าเป็นระบบฟอกแล้ว นั่นเป็นแบบฟอกเทียมนะครับ อายุการใช้งานไม่กี่เดือน ปีหนึ่งเอางี้ผมให้เต็มที่ปีหนึ่งคุณก็ต้องถอดทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้เลยนะ เพราะว่าสารที่เคลือบมากับตัว แผ่นฟอกนั้นน่ะ แผ่นบางๆนะครับ มันก็จะหมดอายุเสื่อมสภาพไปนะครับ ถ้าจะเลือกแอร์ที่มีระบบฟอกอากาศทีควรเลือก ที่มีระบบไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ มันปล่อย แรงดันหมื่นโวลต์แสนโวลต์นะครับ เข้าไปยิงประจุกันออกมาเดี๋ยวแบบนั้นดีกว่านะครับ แต่ถ้าให้ดีเลยนะครับ ผมแนะนำให้เลือกซื้อแอร์ที่ไม่มีฟอกครับ ถ้าเป็นผมนะครับ แต่ผมจะเลือกซื้อเครื่องฟอกที่มีติดไว้ภายในห้องดีกว่านะครับ เพราะว่าการฟอกอากาศแบบเครื่องฟอกโดยตรงเนี่ย มันจะฟอกได้เต็มที่กว่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังครับ อย่างเครื่องฟอกนะครับ สมมุติว่าตัวเขาเท่านี้ แผ่นฟอกเขา อันนี้อาจจะเป็น หน้าจอก็ได้อะ แต่แผ่นฟอกเขาได้เต็มหน้าเลยครับ นะ แผ่นฟอกเขาจะเต็มหน้าอย่างนี้เลย มันจะทำการฟอกได้ดีกว่า แต่สำหรับแอร์ที่มี ฟอกใช่ไหม อย่างไอ้ฟอกที่ผมแนะนำมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีอ่ะ มันเป็นแผ่นฟอกที่แบบ อันนี้สมมุติว่าแผง อันนี้มอเตอร์อยู่นี่นะครับ อันนี้แผงรังผึ้ง แผ่นฟอกก็จะมีอยู่แค่นี้ นะ อันนี้คือแผ่นฟอก มันจะมีมาเพื่ออะไรแผ่นฟอกอย่างเงี้ยอย่าไปหาซื้อนะครับ ที่มีแผ่นฟอกไอ้ที่สีอ่ะเดี๋ยวผมลงให้นะครับ แต่ให้เลือกซื้อเครื่องฟอกเนี่ยผมว่าโอเคกว่าครับ เลือกซื้อแยกไปเลยแอร์ก็คือแอร์แอร์คือตัวทำความเย็น พอระบบฟอกนะครับ ช่างล้างแอร์ไม่มีฝีมือมาล้างชุดฟอกท่านพัง ชุดไฟฟ้าท่านพัง มันไม่คุ้มกันครับ แล้วมันเกิดความยุ่งยากในการถอดล้างถอดประกอบด้วย ระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าช่างไม่มีฝีมือนะอย่าเพิ่งด่าผมนะ มันจะมีช่างไม่มีฝีมือเว้ยมาล้างเสร็จแอร์พัง แผ่นชุดฟอกพัง มีเครื่องฟอกอยู่ข้างในจริง แต่ใช้ไม่ได้ เพราะว่าเจอช่างแอร์ไม่ดี แต่ ถ้าเครื่องฟอกแยก ท่านซื้อแผ่นกรองแยกได้เลย แล้วก็มีตัวไฟฟ้าอะไรมันมีครบชุดภายใน อย่าไปซื้อถูกมากนะครับ ซื้อเดี๋ยวผมแนะนำให้ทักมาแล้วกัน อันนี้ฟอกอันนี้แอร์แอร์คือแอร์ แนะนำให้ดี อย่าไปฟอกเลยบางทีไปฟังพวก PC มากมันขายของนะครับพูดตรงๆเลยขายของเสร็จมันก็อยากจะขายตัวแพงๆหน่อยมันจะได้เป้าได้ยอดของเขาเนาะอย่าไปว่ากันแล้วกันนะแต่ถ้าให้ผมแนะนำซื้อเครื่องฟอกแยกเถอะครับ ก็ได้ให้สรุปไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องฟอกกับแอร์ก็คือเน้น BTU ให้ได้และเก็บค่า ใส่ชุดฟอกนะเก็บไว้เป็นค่าล้างแอร์ อย่าไปซื้อชุดฟอกมาและซื้อเครื่องฟอกแยกดีกว่าครับ